สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอัมพรพาเจริญมีรถยันม่า สี่สิบห้า แรง ที แอล เอ็กซ์ มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังให้ครับ อย่างสวยๆเลยเดิมๆเลยครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ที่เก่านะครับ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับครับ ยาวเป็นด้านหลังนู่นนะครับนะ ลองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดนิ่มครับ ใบมีดดันนี้หน้าขึ้นไวครับ ผานหลังผมจะให้เป็นผานใหม่ไปเลยนะครับ ผานใหม่ใบยี่สิบสองนะนาซาครับ นะครับเดินหน้าไปถอยหลังมาครับ นิ่มๆเลยครับคันนี้ครับ ยันม่า ที แอล เอ็กซ์ สี่สิบห้า แรงครับ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรุ่น Direct Injection นะครับ ยาวมาก โอเคครับทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ